สวัสดีค่ะ วันนี้มุมเกษตรจะพาเพื่อนๆมาดูขนแมวนะคะ ที่มีความพิเศษนะคะ ก็คือเขาจะเป็นหัวแฝดนะคะ จะมีแฝดสอง แฝดสามนะคะ โอ้ย ดูสิ หนามเขาเกี่ยวแน่นมาก หลุดแล้วนะคะ ต้นนี้จะเป็นแฝดสามนะคะ เพื่อนๆ อ่า ขนแมวแฝดสามนะคะ นี่ สามหัวมีขนาดที่เท่าๆกันเลยนะคะ สำหรับขนแมวแฝดต้นนี้นะคะ แล้วก็ต้นนี้จะเป็นแฝดสองนะคะ กรณีที่ขนแมวจะเกิดเป็นแฝดนะคะ ก็มีอยู่สองกรณีด้วยกันนะคะ ต้นนี้ก็แฝดสองนะคะ อ๋อ แฝดสามสิ มีอีกต้นหนึ่งโผล่เล็กๆออกมานะคะ ต้นนี้ก็เป็นแฝดสองเนาะ กรณีที่ขนแมวนะคะ จะเกิดเป็นแฝดนะคะ อย่างของมุมเกษตรนี่ก็คือ เอ่อ เขาเกิดตั้งแต่เราเพาะเมล็ดนะคะ เขาเป็นแฝดตั้งแต่เราเพาะเมล็ด แล้วก็อีกกรณีหนึ่งนะคะ เกิดจากการที่ยอดของเขาถูกทำลายนะคะ เมื่อยอดของเขาถูกทำลายเนี่ย เขาก็จะเกิดมาเป็น เอ่อ ก็จะแตกหน่อออกมา แล้วก็เกิดเป็นแฝดนะคะ อย่าง อย่างต้นนี้นะคะ ต้นนี้เนี่ยยอดของเขาถูกทำลายนะคะ แต่ว่าเขาเกิดมาเป็นยอดเดียวนะคะ เขาก็เลยไม่เป็นแฝดนะ แต่สมมุติว่าเขาเกิดมาสองยอดข้างๆ ตรงนี้แตกยอดคนละฝั่งเนี่ยเขาจะกลายเป็นแฝดทันทีนะคะ แต่ว่าหัวนี้เนี่ย เขาจะไม่ใช่หัวแฝดนะ หัวนี้นะคะ เอ่อ หัว หัวนี้ก็จะเป็น เอ่อ ตัวที่ถูกทำลายยอดเหมือนกันนะคะ ทำลายยอดตั้งแต่ตอนที่เขาเล็กๆนะคะ เขาก็เลยเกิดเป็นแฝด แฝดสามนะคะ หัวนี้นะ หัวนี้ เห็นไหม ก็เขาก็เกิดจากการถูกทำลายยอดเหมือนกันนะคะ เขาก็เลยกลายเป็นแฝดนะคะ ส่วนสองหัวนี้เนี่ย เราก็ไม่รู้นะคะว่า เอ่อ เขาเกิดจากการที่ถูกทำลายยอด หรือว่าเขาเกิดจากการที่แบบเขาเกิดมาเป็นแฝดเลยนะคะ เพราะว่าขนแมวเนี่ย เอ่อ ตอนที่เขาเกิดมาเขาก็จะมีขนปกคลุมอยู่นะคะ ตอนที่ เอ่อ เขาเริ่มโตขึ้นเราก็จะไม่สามารถสังเกต เราก็จะไม่สามารถรู้ได้ว่าเขา เขาเกิดจากการที่ เอ่อ เขาโดนทำลายยอด หรือว่าเกิดจากเมล็ดโดยตรงนะคะ แต่เท่าที่มุมเกษตรสังเกตดูเนี่ยเหมือนกับว่า เขาเป็นแฝดตั้งแต่ไม้เมล็ดนะ ตรงนี้มุมเกษตรก็ไม่ ไม่สามารถ confirm ได้นะคะ แต่ว่า เป็นไม้ที่สวนของมุมเกษตรเองนะคะ แล้วก็ไม่ได้รับซื้อมาจากใครนะคะ ก็ ตอนแรกเราก็ปลูกเขาดีๆอย่างนี้แหละ แต่พอเรามาดูอีกทีนึงเขามีแฝดนะคะ แล้วก็แฝดเขาก็สมบูรณ์มากสวยมากสำหรับสองต้นนี้นะคะ ต้นนี้เป็นแฝดสองนะ ต้นนี้เป็นแฝดสามนะ ซึ่งมุมเกษตรเดาว่าเขาน่าจะเกิดจากการที่เขาถูกทำลายยอดตอนที่เขาเล็กๆนะคะ ทำให้เขาเกิดเป็นแฝดเนาะ ไม้ที่มีความพิการหรือว่าแตกต่างจาก เอ่อ พี่น้องแบบนี้เนี่ยราคาก็จะแพงกว่าต้นทั่วๆไปนะคะ ก็ เพราะว่าเขามีความพิเศษที่ไม่เหมือนคนอื่นนะคะ สามารถขายได้ราคากว่า เอ่อ ต้นอื่นๆนะคะ แต่ว่าของมุมเกษตร มุมเกษตรไม่ได้ขายนะ จะเก็บไว้เป็นแม่พันธุ์นะคะ เขาเรียกว่าจะเก็บไว้เป็น วัตถุโบราณ <laughs> จะเก็บไว้เป็นของแปลกของสะสมของมุมเกษตรเองนะคะ แต่ว่า เอ่อ ไม้แปลกๆของเพื่อนๆ ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆเจอเนี่ย อย่า อย่าเพิ่งขายนะคะ ยิ่งไม้ที่ ตัวแปลกๆแล้วสวยๆอย่างเงี้ย ก็คือเขาจะมีราคานะคะ บางทีคนทั่วๆไป คนเล่นไม้ทั่วๆไป เขาอาจจะไม่ต้องการนะคะ แต่ว่าในกลุ่มของนักสะสมนะคะ เขาอาจจะอยากได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะ เอ่อ ตั้งราคาขายหรือว่าเปิดให้เขาประมูลก็ได้นะคะ ตรงนี้ก็คือแล้วแต่ว่าเราจะใช้วิธีไหนเลยนะคะ ในกรณีที่ไม่เฉ-ไม่เฉพาะขนแมวนะคะ ถ้าเพื่อนๆเจอไม้ของเพื่อนๆนะคะ มีความพิกลพิการแตกต่างจากเพื่อนฝูงนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะ เอามาประกาศขายในราคาที่เพื่อนๆตั้งไว้นะคะ หรือว่าสามารถที่จะเอามาเปิดประมูลได้นะคะ วันนี้มุมเกษตรก็พาขนแมวนะคะ สามต้น สี่ต้นของมุมเกษตรที่เขามีความพิเศษก็คือเขาหัวแฝดมาให้เพื่อนๆดูก่อนนะคะ แล้วก็ เพื่อนๆที่มีความรู้เรื่องของไม้แฝดนะคะ ลองพิจารณาดูนะคะ ว่าเขาเป็นแฝดจากเมล็ด หรือว่าเขาเป็นแฝดจากการถูกทำลายยอดนะคะ สองต้นนั้นยังเล็กมาก แต่ว่าสองต้นนี้เนี่ยใหญ่แล้วเห็นไหม แล้วก็สมบูรณ์มากด้วยนะคะ มุมเกษตรก็จะเอาเขามาปลูก สำหรับวิธีการปลูกก็ปลูกเหมือนไม้ทั่วๆไปเลยนะคะ ปลูกเหมือนไม้ทั่วๆไปเลย เพียงแต่ว่ามุมเกษตรก็คงต้องใช้ เอ่อ กระถางขนาดสามนิ้วแล้วแหละนะคะ สำหรับต้นนี้ เพราะว่า เขามีสามหัวแล้วก็เขาใหญ่มากนะคะ เดี๋ยวมุมเกษตรจะปลูกต้นนี้ให้เพื่อนๆดูนะคะ เนาะ ปลูกให้เพื่อนๆดูนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็มาตามการเจริญเติบโตของเขาไปพร้อมๆกันนะ มุมเกษตรจะพยายามมาอัปเดตนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ เราเอา เอ่อ ขุยมะ มะพร้าวสับนะคะ มาลองก้นกระถางก่อนนะ ปิดรูให้หมดนะคะ แล้วก็ใส่ดินลงไปครึ่งหนึ่งนะคะ จากนั้นใส่ยากันแมลงนะคะ ชนิดเม็ดนะคะ ลงไป ปุ๋ยออสโมโคสนะคะ เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ อ่ะ ขนแมวนะคะ ที่เราเตรียมไว้ก็เสียบลงไปเลยนะคะ ระวังหนามเขานิดนึงนะคะ สวยนะต้นนี้เห็นไหม เขาสวยมากนะคะ มุมเกษตรนี่ คงไม่มีวันปล่อย <laughs> ก็คงจะเก็บไว้ที่สวนนะคะ สำหรับต้นนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาปลูกอีกต้นหนึ่งนะคะ ต้นที่แฝดสองนะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะ สำหรับ โอ้ย ใหญ่มากนะคะ เราต้อง จัดการให้เขาเล็กนิดนึงนะคะ อ่ะ ถ้าเป็นกระถางสามนิ้วเนี่ย เราก็ใส่ เอ่อ ปุ๋ยนะคะ สักสิบถึงสิบห้าเมล็ดนะคะ เม็ดสิ ไม่ใช่เมล็ด อ่ะ นี้เป็นแฝดสองนะคะ เราก็แช่น้ำเอาไว้นะ อ่ะ มุมเกษตรจะให้ดูแค่นี้ก่อนเนาะ สำหรับสองต้นนี้นะ แล้วเดี๋ยวมุมเกษตรขอปลูก เด็กๆอีกสองต้นนะคะ แล้วก็ค่อยมาถ่ายให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่ง และนี่นะคะก็เป็นแฝด เอ่อ ลูกแมวแฝดนะคะ ของมุมเกษตรนะคะ ที่มีอยู่ ทั้งหมดสี่ต้นด้วยกันนะคะ ก็เอาให้เพื่อนๆดูเนาะ แล้วก็จะเป็นอะไรนะ จะเป็นไม้สะสมนะคะ ที่สวนของมุมเกษตรเนาะ เดี๋ยวยังไงถ้าเขามีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ เจริญเติบโตมากกว่านี้นะคะ มุมเกษตรจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งนะคะ วันนี้มุมเกษตรก็เอ่อ เอาลูกแมวนะคะ เมม ไม่ใช่ลูกแมว เมมขนแมวนะคะ ที่สวนมุมเกษตรให้เพื่อนๆดูแค่นี้ก่อนเนาะ เป็นลูกแมวแฝดนะคะ เดี๋ยวยังไงถ้า เขามีการเปลี่ยนแปลงเป็นในทางที่ดีขึ้น มุมเกษตรจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งนะคะ วันนี้ก็เราเจอกันแค่นี้ก่อนเนาะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ เพื่อที่จะติดตามคลิปใหม่ๆของมุมเกษตรในโอกาสต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ